สวัสดีจ้าพี่น้อง เจ้าสะออนเห็ดนำข่อยบ่พี่น้อง เห็ดเผิ้งแดง อุ้ย ดอกใหญ่แฮงค่ะ ข้อยละสะออนแฮง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะว่าเห็ดเผิ้งแดงมันเกิดแนวใด
เห็ดใกล้สิเบิดแล้ว ไปเบิ่งมันสิหาได้บ่ โอ๊ย โอ๊ย ไปค่ะพี่น้อง
มาเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดหลายบ่นะคะ อันนี้เฮาก็ได้ไม้นะคะ เฮาสิเอาไม้ไปเขี่ยนะคะ ไปหา ยุงก็หลายหลายพี่น้อง รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะที่เห็ดสิออกนะคะ
โอ้ย นี่เลยพี่น้อง เห็ด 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 เห็ดเผิ้งแดง พุ้น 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 โอ้ย นี่ นี่แค่สองดอก โอ้ย นี่แค่ดอกใหญ่เลย พุ้น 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 พี่น้อง ตื่นเต้น ตื่นเต้น ไอ้น้อยจะได้อยู่วะผู้ไอ้น้อย
ฮะ
คือว่าป่านี่นี่
เห็นอยู่ เห็นอยู่ แบบหลาย
โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
จักดอก โอ้ย นี่ หลาย หลายดอกแฮง
อุ้ย ดอกซ้ำนี่กำลังแซ่บเด้อ นี่ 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 พริกแกง อุ้ย พี่น้องพี่ โอ้ มันเกิดจังซี่เด้อ นี่ เห็ดเผิ้งแดง พุ้น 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 ดอกหนึ่ง
นี่เลย เบิ่งจิล่ะ นี่คู่นี่
โอ้ย พอดี พอดี
นี่ตัวดอกใหญ่ๆ
โอ้ย เจ้าคือได้หลายแท้
เดี๋ยวสิเก็บ
ใส่อีก ไปเก็บให้ก่อน เด้อ มา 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 พี่น้อง พี่น้อง ตื่นเต้นแฮง บ่ได้เก็บเห็ดเผิ้งแดงจักเทื่อพุ้น โอ้ย โอ้ย
หลายแท้
โอ้ย
โอ้ คือได้หลายแท้
โอ้ย พี่น้อง
โอ้ย ให้เก็บได้เป็นอย่างจักดอก
โอ้ย
แบ่งกัน แบ่งกัน แบ่งกันได้อยู่บ่
ให้ข่อยซักของบ่ได้ <laughs> ข่อยได้อยู่ นี่เขาตัวใดนี่ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ
มีแต่ดอกก็เอาะไปแอะ
โอ้ย กำลังสิต้องมา
ยุงคือกัดหลาย
นี่พี่น้อง โอ้ย ไม่ตาย คือสะออนแท้
อุ้ย พุ่นดอกไหนถึงดอกใหญ่นี่
ใส่ล่ะ โอ้ย
พี่ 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 อุ้ย ตัวนี้แฮงสูงใหญ่ค่ะ พุ่น พุ่นน่ะมีลูกมันพร้อม ตัวนี้น้อย
โอ้ย โอ้ เขาก็ได้ซ้ำนี่ ถึงเครื่องโลบ่ซ้ำนี่เหรอ พี่น้องไปเบิ่งไปเคลียร์เบิ่งพุ่น มีเป็นหม่องเป็นหม่องตัวเห็ด
เมื่อยแฮงค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็คุ้มแฮง ไปพ้อแต่ละหม่องยังสิเป็นหมู่เป็นหมู่ค่ะ เห็ดเผิ้งแดงนี่ แถวอันทางอื่นบ่มีนะคะ มีแต่อยู่ป่าทหารนี่ค่ะ มันหลาย
ป่าหกแน่น้อย ยุงหลายหลายพี่น้อง เบิ่ง ใส่หน่อยจะได้อยู่บ่ของพุ่น
ใส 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 ตาใส อุ้ย คือหลายแท้
อุ้ย พี่น้อง หลายแฮงค่ะพี่น้อง
อุ้ย พุ้นน่ะ เห็ดผึ้งแดงใหญ่ดิ เขาเอิ้นนี่ อุ้ย อุ้ย พุ้นน่ะ พุ้น พุ้น ทั้งนั้น อุ้ย พุ้น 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 นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง พุ้น
โอ้ย นี่ นี่ นี่
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
ขายาวแฮง พี้อีก โอ้ โอ้ย เบิดแล้วบ่
โอ้ย นี่เด้ นี่ดอกหนึ่ง
นี่ดอกเดียว
พุ้นอยู่ทางหลังพุ้นดอกหนึ่ง พุ้น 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 อยู่ดาก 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 อยู่ดาก
อุ้ย เกือบเหยียบ
เบิดละบ่ เบิดละบ่ เบิ่ง เบิ่ง
หลายแท้ เอาทางนี้หน่อย เอานี่เด้
พี่ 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 ดอกหนึ่ง สองดอกพุ้นตัวนี้
โอ้ย โอ้ย ยุงก็หลายหลาย โอ้ย พี่น้อง เอาตั้งแต่ซ้ำนี่
ยุงก็หลายเพราะยุง ตาตบยุง
ใช่ โอ้ย
ดอกใหญ่ๆ ใหญ่ส่ำหน้าเลย
เห็ดผึ้งแดงใหญ่แฮงพี่น้อง
พุ้น พุ้นน่ะ
โอ้ย เบิ่งเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็เก็บเห็ดได้ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ได้หลายอยู่ ได้พอกินแล้ว พอแกงแล้ว โอ้ เสียงอยู่พุ้น ไปพี่น้อง สิพาไปหาเห็ดยูคาบาดนี้ อยู่ได้บ่ เข้าทางไหนตัวนี้หน่อย เข้านี่บ่ เดี๋ยว ได้อยู่บ่ โอ๊ย โอ๊ย พุ้น ทางพุ้น ผู้หนึ่ง พี่น้องไป มาในป่าหนึ่ง เข้าป่าหาเห็ดอีกอะ เนี่ย ฮ้อนฮ้อนเอาแฮะ โอ้ พี่น้อง ยุงก็หลาย ป่า ย่างออกมาแล้ว ยุงหลาย เอาเขาไปต่อ โอ้ย หาสะออนเห็ด ย่างออกมาค่ะ มันไปขูดเห็ด ไปเบิ่งเห็ด เอาย่างออกมาป่ายูคาเลย ว่าสิไปเบิ่งเห็ดยูคา ยังบ่มี อุ้ย ยุง
ยุงกัด
ไปพี่น้อง ออกเมือ
ยุงหลายแฮงค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ